If I was your girl.
สวัสดีค่ะ เจอกับจิ๋วนะคะ ในรายการ Classmetic ทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ ซึ่งลุคนี้นะคะก็เป็นลุคใสๆเอาไว้ให้น้องๆเนี่ยสามารถแต่งไปเรียนได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆมหาลัยนะคะ หรือว่าจะเป็นน้องๆมัธยมที่แบบว่าเอาไว้แต่งไปเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูไม่เยอะมากแล้วก็ดูแบบเบาๆใสๆกำลังเข้ากับวัยน้องๆนะคะ ส่วนลุคนี้เนี่ยจะแต่งยังไงนะคะ ตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะจุก็เปลือยหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กมหาลัยหรือว่าน้องๆวัยใสๆเนี่ยที่กำลังอยู่ในวัยเรียนอยู่อ่ะเปรียบเทียบตัวเองเหมือนเด็กใสๆนะคะ ก็คือในช่วงที่เรากำลังเป็นวัยเรียนนะคะ เราก็ต้องทาครีมกันแดดด้วย เพราะเราไม่รู้ว่าเราออกไปข้างนอกเนี่ยเราจะต้องเจอกิจกรรมอะไรบ้าง หรือว่าต้องมีกิจกรรมกลางแดดหรือเปล่า หรือว่าเฮ้ยต้องนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ในวัยที่จุกำลังเรียนมหาลัยตอนนั้นอยู่ขอนแก่น แล้วจุกก็แบบโอ้ยต้องนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อน เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือการทาครีมกันแดดค่ะ ซึ่งตัวที่จิ๋วใช้นะคะ ก็จะเป็น ทู ที White เวลาจิ๋วเลือกกันแดดจิ๋วจะเลือกจากค่า เอส พี เอฟ ที่แบบ สามสิบ ขึ้นไปนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเลือกประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ค่ะ แล้วก็ พี เอ เนี่ยต้องบวกบวกบวก เพราะว่ามันจะได้ปกป้องเราจากแสงแดดเนี่ยให้ยาวนานมากยิ่งขึ้น จิ๋วก็เลยเลือกอันเนี้ย อันนี้เป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ แล้วก็แต้มเลยค่ะ จริงๆเขาบอกว่าถ้าทาครีมกันแดดไม่ถึงเหรียญสิบเนี่ย มันจะเรียกว่าอะไรนะ มันจะปกป้องแดดได้ไม่ดีพอ แต่จิ๋วรู้สึกว่าถ้าทาถึงขนาดเหรียญสิบจริงๆเนี่ย หน้ามันจะต้องมันแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาหน้ามันอยู่แล้วเนี่ยก็เลือกกันแดดที่ไม่ทำให้หน้ามันยิ่งขึ้นนะคะ แต่สมัยนี้เขาก็มีกันแดดที่เป็นสูตรน้ำเยอะแล้วล่ะค่ะ ที่แบบว่าไม่ได้ทำให้หน้าเรามันมากเกินไปอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวขอทาเพิ่มก่อน เราก็จะทาส่วนเฉพาะที่แบบเราโดนแสงแดดเยอะๆ ทั้งหน้าแล้วก็คอนะคะ ต้องทา คือโดยส่วนตัวจิ๋วจะไม่ชอบนะกันแดดอะไรที่มันทำให้หน้าแบบขาววอกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เพราะจิ๋วรู้สึกว่ามันจะทำให้สีรองพื้นที่เราจะลงอ่ะมันจะผิดเพี้ยนไป บางทีมันอาจจะแบบขาวเกินไปสำหรับหน้าเราด้วย ทากันแดดเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาก็ทา บี บี หรือว่า ซี ซี ของเพื่อนๆได้เลยนะคะ ส่วนตัวที่จิ๋วจะใช้ในวันนี้เนี่ยก็คือเป็นของ แม็ก ค่ะ มีชื่อว่า Tinted Cream นะคะ นี่ จริงๆตัวนี้ก็จะเหมือนเป็นแบบ ซี ซี ครีมเขาแหละ มันก็จะช่วยปรับสภาพผิวเราให้กระจ่างใสมากยิ่งขึ้น แต่ก็ไม่ได้หนักขนาดรองพื้นนะคะ แนะนำว่าใช้แต่พอดี ถ้าไม่อย่างนั้นมันก็จะหนักเหมือนเดิม วิธีการลงรองพื้นหรือว่า ซี ซี ครีมอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าสมมติว่ามันเป็นแบบน้ำมาให้เราเขย่าให้มันเข้ากันก่อนแล้วค่อยลงนะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นแบบเนื้อครีมอย่างเงี้ยจิ๋วแนะนำว่าให้มาตีที่หลังมือก่อนแล้วเราค่อยลงไปที่ผิวนะคะ มันจะได้ซึมได้ง่ายขึ้นแล้วก็เกลี่ยได้ง่ายขึ้นด้วย รู้สึกว่าทำผมทรงนี้แล้วมันยากต่อการแต่งหน้ามากเลย มันกลัวว่ามันจะแบบเปิด <laughs> ขออนุญาตเปิดหน้าม้าค่ะ แสกกลางเลยละกัน ตัวนี้จะค่อนข้างแห้งเร็วอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ รีบเกลี่ย
You don't know what you've been missing out on. I've been waiting round for you to call.
ใครถนัดใช้มือเกลี่ยก็เกลี่ยได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงเดี๋ยวมันจะหนาเกินไป เพราะว่าเวลาที่เราไปโรงเรียนเนี่ย หรือว่าเราไปมหาลัยเนี่ย เราไม่ควรจะทารองพื้นหนาจนเกินไป
Wisdom, I'd have been a whole lot better off. But still I live with this constant light on to show
ลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเนี่ยจิ๋วก็จะลงคอนซีลเลอร์ค่ะ เพราะว่าเป็นเด็กกำลังวัยสดใสเนี่ย เราก็ควรที่จะแววตามีใต้ตาที่อิ่มเอิบนะคะ อ่ะ คอนซีลเลอร์ตัวที่จิ๋วใช้ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวใช้ตัวนี้ดีกว่า เพิ่งซื้อมาเลย NARS นะคะ Radiant Creamy Concealer ค่ะ แต่เราไม่ต้องลงเยอะมากนะคะ เพราะว่าถ้าใครเป็นคนที่แบบมีเส้นตีนกาใต้ตาอยู่แล้วเนี่ย ถ้ายิ่งลงหนานะคะ มันอาจจะตกร่องระหว่างวันได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเราลงบางๆ แล้วค่อยๆเกลี่ยนะคะ การตกร่องเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำจ้ะ แต้มแค่นี้พอ วิธีการเกลี่ยคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ จิ๋วก็จะใช้วิธีแบบใช้ฟองน้ำเนี่ยแหละ แต่ว่าจะจับกระจกสูงขึ้น จับกระจกสูงขึ้นทำไม การจับกระจกให้สูงขึ้นนะคะ เพื่อที่ว่าเรามีเส้นใต้ตาอยู่แล้วอ่ะ มันจะได้ไม่เป็นรอยนะคะ แล้วก็อย่างนี้เลย เพราะว่าถ้าเราจับอย่างนี้แล้วเราเกลี่ยไปใช่ไหม มันก็จะมีเส้นอ่ะ นึกออกปะนึกออกปะ
Did you take a class on who to take a class on who to be friends with? 'Cause now I know you're with them, and we are not just Sunday love.
อ่า เกลี่ยคอนซีลเลอร์ใต้ตาเสร็จแล้วค่ะ เราตามด้วยแป้งฝุ่นเลยดีกว่านะคะ ให้แป้งฝุ่นเนี่ยเซตตัวให้รองพื้นหรือว่า ซี ซี ครีมของเราเนี่ย มันติดทน แล้วก็ไม่มันไม่เยิ้มระหว่างวัน แต่หาน้อยเนาะ คนที่ทา ซี ซี ครีมหรือว่าทารองพื้นแล้วจะไม่ทาแป้งฝุ่น เพราะบ้านเรานะคะ เป็นเมืองอากาศร้อน แป้งที่จิ๋วใช้นะคะ เป็นของ Banana Dreams Loose Powder นะคะ อันนี้ของ ดับเบิลยู เซเว่น นะคะ สีมันก็จะแบบเรียกว่าอะไรนะ สีมันไม่ขาวเกินไปอะจิ๋วรู้สึกโอเค จริงๆแล้วลุคที่แบบว่าแต่งหน้าใสๆไปเรียนเนี่ยมีน้องมัธยมขอเข้ามาค่ะจิ๋วก็เลยแบบทำลุคนี้ให้น้อง แต่ว่าจริงๆนะในความคิดเห็นของพี่นะคะ ในความคิดเห็นของจิ๋วอะจิ๋วรู้สึกว่าเด็กมัธยมอะผิวหน้าทุกคนอะกำลังดีมีคอลลาเจนสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แบบว่าไม่ได้แต่งหน้าเนี่ยมันก็เป็นมันเป็นการเผยผิวธรรมชาติของน้องๆอะค่ะแต่อย่างที่บอกนะคะน้องควรจะทากันแดดเพื่อที่ว่าจะไม่ทำให้ผิวหน้าของน้องๆเนี่ยมันโดนรังสีมันโดนแดดแล้วก็จะทำให้เราดำแต่ถึงกับขั้นต้องแต่งหน้าไปโรงเรียนไหมในมุมมองจิ๋วๆรู้สึกว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นน่ะจิ๋วรู้สึกว่ามันยังเป็นแบบวัยที่ไม่ต้องมาโฟกัสเรื่องเรื่องการแต่งหน้าเท่าไหร่อย่างเงี้ยแต่อย่างสมมติว่าเป็นวัยที่โตขึ้นมาหน่อยเป็นวัยแบบไปมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยจิ๋วรู้สึกว่าการแต่งหน้าบางๆอย่างเงี้ยมันก็ดูน่ารักดูสมวัยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในสมัยเนี้ยจิ๋วเชื่อว่าน้องๆมหาลัยหลายๆคนนะคะค่อนข้างแต่งหน้ากันแทบทุกคนแล้วอะอย่าเรียกว่าค่อนข้างเลยเออแต่งหน้ากันแทบทุกคนแล้วลืมลืมอะไรรู้ไหม ลืมลงคอนซีลเลอร์ให้ จุดด่างดำแต่ว่าเราไม่แคร์เราลงแค่ใต้ตาพอ <laughs> มีลืมมีลืม
But I must admit it's something different when I'm feeling your existence, oh Lord. And you make me wanna switch this way that I've been living.
ค่ะหลังจากลงแป้งฝุ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตามมาด้วยการเขียนคิ้วกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งดินสอเขียนคิ้วที่จิ๋วจะใช้นะคะ ก็จะเป็นของ อี ทู ดี นี่ค่ะ อ่านว่าอะไรอะ drawing eyebrow นะคะ นี่ค่ะ สีที่ใช้นี่ก็จะเป็นสีแบบออกน้ำตาลธรรมชาตินะคะ ถ้าน้องๆคนไหนผมสีเข้มอยู่แล้วก็ใช้สีเข้ม แต่ว่าถ้าสีแบบเรียกว่าอะไรนะ มีการย้อมสี มีการทำสีอย่างเงี้ยก็ใช้สีคิ้วตามที่เราทำสีผมมาด้วยค่ะ นี่นะคะจิ๋วจะเริ่มจากหางคิ้วก่อน เราจะวาดเส้นด้านล่างก่อนนะคะ บางๆ ดินสอเขียนคิ้วของ อี ทู ดี เนี่ยเขาจะสีค่อนข้างแบบเนื้อมันจะแบบติดง่ายอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเบามือหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยน้องอาจจะเป็นคิ้วชินจังไปโรงเรียนก็ได้ เพราะว่าพี่เคยเห็นเพื่อนพี่เขียนมาแล้ว <laughs> จากนั้นนะคะก็วาดโครงเส้นด้านบน หางคิ้วไม่ต้องยาวมากนะคะ แล้วก็ถมลงไป นี่ลากบางๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะ มาเติมลงไป เรามาเติมด้านนี้ก่อน เหมือนเดิมค่ะ ลากเส้นด้านล่างมา แล้วก็ทำเป็นหางคิ้วอย่างนี้ ลากขึ้นมาด้านบนนิดหน่อย แต่ว่าระวังนะคะ อย่าทำให้แบบเรียกว่าอะไรอะหางคิ้วเนี่ยยาวจนเกินไป เพราะว่าพอหางคิ้วเรายาวเนี่ย หน้าเราจะดูแน่นจนเกินไปจริงๆ เป็นนักเรียน เป็นนักศึกษาต้องแบบคิ้ว สั้นๆ ไม่ต้องเป๊ะมาก
I can go on and make it through. I can't even take my mind off loving you. And I wanna say,
น้องๆคนไหนที่หัวคิ้วบางนะคะ ให้เติมเส้นด้านล่างก่อน แล้วค่อยลากข้างบนนะคะ ดูว่าสองข้างเนี่ยเท่ากันหรือเปล่า แล้วเราก็ค่อยๆเติม ค่อยๆเติม จากนั้นค่ะ เราก็ใช้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะ ตัวที่จิ๋วใช้เนี่ยก็เป็นตัวเดิมเลย Heavy Rotation ค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้พู่กันแบบหัวตัดที่เขาให้มาเนี่ย เกลี่ยสองสีด้านหลังเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็เติมหางคิ้ว
So amazed that you are mine. Yeah, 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 yeah. If we can
จากนั้นนะคะก็ใช้พู่กันที่เขาให้มาอีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นแบบนี้เป็นพู่ๆแบบเล็กๆหน่อยนะคะ ก็เกลี่ยสองสีด้านหน้า ส่วนตัวจิ๋วเองอ่ะจิ๋วจะไม่ได้แบบเกลี่ยเข้าจิ๋วจะเกลี่ยออก ลงน้ำหนักตอนแรกแล้วก็ค่อยปัดออกอย่างนี้นะคะ อย่างเงี้ย อืม มันก็จะดูละมุนกว่า
You know what we about. Sex, drugs, and cash. Rub on my tits, squeeze on my ass. Give me some, step on the gas. Pop the cork and roll up the hash. You know what we about. Sex, drugs, and cash.
อ่าเท่านี้นะคะเราก็จะได้คิ้วที่สวยงามกันแล้ว แต่ว่าถ้าน้องๆคนไหนเป็นคนที่หน้ามันง่าย จิ๋วแนะนำว่าควรจะใช้มาสคาร่าปัดคิ้วด้วยนะคะ เพื่อเซ็ตคิ้วเนี่ยให้มันอยู่ทรงตลอดวันแล้วก็ไม่ขาดหายไปบางคนแบบคิ้วหาย หางคิ้วหายตอนเรียนจบเรียนเสร็จนะคะ มันก็แบบดูไม่ดีเนาะ ตัวที่จิ๋วใช้นะคะก็เป็น Heavy Rotation ค่ะ อันนี้เป็นสี ศูนย์สี่ นะคะ ก็เป็นเหมือนน้ำตาลธรรมชาติ ปัดย้อนก่อนนะคะ เพื่อให้ขนคิ้วเนี่ยกินสีให้หมด แล้วเราก็ค่อยปัดเรียงคิ้วเรียงเส้นอีกที เอาจริงๆนะไม่ปัดคิ้วก็ได้ ถ้าสำหรับคนที่แบบว่า เอ้ย รู้สึกว่าการเขียนคิ้วแต่ละครั้งเนี่ย มันติดทนอยู่แล้วแหละ แต่โดยส่วนตัวจิ๋วเองถ้าไม่ปัดคิ้วเมื่อไหร่นะ อือหือ คิ้วหายค่ะ เท่านี้นะคะเราก็จะได้เส้นคิ้วที่แบบเรียงตัวสวยแล้ว ขออนุญาตหวีหน้ามากลับมาเหมือนเดิมก่อนรับไม่ได้ หน้ามาแห้ง ต่อมานะคะ ด้วยความที่น้องๆนะคะ อยู่ในวัยใสเนี่ย เพราะฉะนั้นจิ๋วรู้สึกว่าการบล็อกตาให้มันเป็นแบบคัดเบ้า สีน้ำตาล สีเข้ม หรือแม้แต่ smoky eye นะคะ จิ๋วรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับการไปเรียนของเราค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จิ๋วก็จะให้น้องๆเนี่ยใช้ blush on นะคะ ถ้าใครอยากมีแบบเรียกว่านะ มีสีของตานิดนึง สีอายแชโดว์นิดนึง ก็สามารถใช้ blush on มาเป็นสีอายแชโดว์ได้นะคะ ถ้าวันนั้นน้องปัดสีชมพู น้องก็ใช้อายแชโดว์สีชมพู เอาแบบง่ายๆเลยเนาะ ไม่ต้องแบบคิดยากคิดมากอะไรมากมายนะคะ ตัวที่จิ๋วใช้เนี่ยเป็น blush on ที่มีชื่อว่า Justify My Love นะคะของ Too Faced ค่ะ แล้วก็แตะสีขึ้นมาแล้วเราก็ค่อยๆเกลี่ย ไปที่เปลือกตานะคะ บางๆเบาๆพอ ไม่ต้องคิดยากเลย ปัดแบบเนี่ยวนๆนะคะ
Since everyone around, we brought everyone up out of their home for one night. So let's get right. I got a Spanish bitches yelling demon low.
เห็นไหม เสร็จแล้ว อายแชโดว์แบบง่ายมาก ไม่ต้องไปซื้อเป็น palette ใหญ่ๆให้เปลืองเงินนะคะ เอาเงินไปเรียนพิเศษดีกว่า <laughs> เอาเงินไปจ่ายค่าเทอมดีกว่าเนาะ อ่ะต่อมาค่ะ ถ้าสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ อยากมีใต้ตาแบบเป็นประกายวิงนิดนึงนะคะ จิ๋วแนะนำว่าของ Holika Holika ใช้ดี ใช้ดีมากนะคะ ซึ่งสีที่จิ๋วใช้ก็จะเป็นสีแบบออกทองทองน้ำตาลน้ำตาลอย่างเงี้ยนะคะ มันจะไม่สีมันจะไม่โดดเท่าสีชมพู ถ้าสมมุติว่าเลือกสีชมพูมา แล้วน้องไม่ได้เป็นคนขาวมากอย่างเงี้ย มันอาจจะแบบโดดหัวตา มันอาจจะวิ้งเกินไปนะคะ อันนี้มันจะเข้ากับสีผิวได้ง่ายกว่า ก็จิกลงไป ที่หัวตาเบาๆ การเขียนวิงวิงใต้ตานะคะ น้องๆต้องระวังหน่อย เพราะว่าถ้าเขียนเยอะกดเยอะจนเกินไปเนี่ย ใต้ตาของเราจะโดดเด้งออกมามากเกินนะคะ มันก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย แต่งหน้าเยอะ เนี่ยเหรอเบา อะไรอย่างนี้นะคะ อย่างตัวจิ๋วเองเนี่ย ก็จะมีเขียนบ้าง แต่ว่าไม่ได้เขียนบ่อย แต่ถ้าสำหรับถ้าน้องๆเนี่ย เป็นนักเรียน ต้องใช้คำว่าเป็นนักเรียนยังไม่เกินม หก นะคะ พี่แนะนำว่าไม่เขียนดีกว่า แต่ถ้าเป็นมหาลัยก็ได้นิดนึง พอหอมปากหอมคอนะคะ ต่อมาเลยดีกว่านะคะ จิ๋วก็จะใช้ อายแชโดว์นะคะ ที่เป็นสีน้ำตาลเข้มเนี่ย มาตัดขอบที่หางตาเล็กน้อยค่ะ ตัวที่จิ๋วใช้ก็จะเป็น MAC Espresso Matte นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ใช้พู่กันที่มีปลายเรียวเล็กอย่างนี้ก็ได้นะคะ ที่หัวแหลมหน่อย อันนี้ก็จะเป็น อี สามสิบ ของ Sigma นะคะ จุ่มสี เล็กน้อย แล้วก็ตัดขอบที่หางตา
Can I say it slowly?
ต้องค่อยๆนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันอาจจะดูแบบว่าเข้มเกินไป
Is it unfair to ask you Wait is you're still here.
จากนั้นค่ะเราก็จะเขียน in eyeliner กันเลยนะคะ ซึ่ง in eyeliner เนี่ยจิ๋วก็ใช้ของ Cosluxe นะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ หรือว่าถ้ามีของยี่ห้ออื่นก็เอายี่ห้ออื่นที่ตัวเองใช้ก็ได้นะคะ วิธีการเปิดตาขึ้นมา เวลาที่เราเขียน in eyeliner ถ้าสมมติว่าใครมีปัญหาว่าเฮ้ยพอเวลาเขียนเนี่ยเราน้ำตาชอบไหลนะคะ ให้กลืนน้ำลายก่อนแล้วค่อยเขียน ก็เขียนง่ายๆไม่ต้องคิดมากนะคะ ว่าเอ้ยต้องเขียนไปสุดถึงตรงไหนคะพี่จิ๋วอะไรอย่างเงี้ย ก็เขียนตามรูปตาของเราเลย นะคะ เพราะว่ามันมันยังไม่ใช่อายไลเนอร์แบบเส้นนอก แต่ถ้าเป็นอายไลเนอร์เส้นข้างนอกแล้วเนี่ยก็ควรที่จะเขียนบางๆ ให้ชิดขนตายิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะ อย่างนี้นะคะ วางพู่กันเนี่ย แนวนอน แล้วก็ค่อยๆต่อต่อเติมเข้าไปทีละจึ๊ก จึ๊ก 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 อย่างนี้ มือใหม่ก็เขียนได้ ไม่มีใครเขียนแบบวาดหางยาวตั้งแต่หัวตาจนถึงหางตาได้หรอกค่ะ จริงๆนะ มันต้องแบบค่อยๆทีละจึกเนี่ยแหละ หางไม่ต้องชี้ขึ้น สุดแค่นี้พอ
I'm a lack of answers, and you come back home and it don't feel the same. Well, I've bled words onto page for you, and you never knew
นี่นะคะเราก็จะได้การตัดขอบตา ซึ่งมันจะทำให้เราดูตาโตขึ้นแล้ว มีความเชื่อผิดๆอย่างหนึ่งนะคะ ว่าถ้ายิ่งเขียนอายไลเนอร์เส้นใหญ่ เราก็จะมีตาที่โตขึ้น ในความคิดเห็นของจิ๋วนะคะ จิ๋วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ บางทีเนี่ยการที่จะทำให้ตาสองชั้นของเราเนี่ยชัดเจนขึ้น บางคนอาจจะต้องใช้เทคนิคการเขียนเส้นอายไลเนอร์ให้มันบางลงนะคะ เพื่อที่ว่าพอเส้นตาชัดขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้ชั้นตาของเราเนี่ยชัดขึ้นตามไปด้วยนะคะ มันก็จะทำให้แบบตาโตขึ้น เพราะว่าถ้าสมมติลองนึกภาพดูว่าถ้าจิ๋วเขียนอายไลเนอร์เต็มขอบตาเลย จริงๆอะตามันจะดูเล็กลงนะคะ เพราะว่าอายไลเนอร์ที่มันใหญ่ไปปั๊บ มันก็จะไม่เห็นตาแหละ อายไลเนอร์มันจะเด่นกว่าดวงตาของเรานะคะ อ่า ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยนี่เลย contour หน้าสักเล็กน้อย ต้องพูดว่าเล็กน้อยนะคะ สำหรับคนที่แบบมีปัญหากรอบหน้าไม่ชัดเจน หรือว่าต้องการแก้ไขกรอบหน้าเนี่ย ก็ใช้ shading เข้ามาช่วยนะคะ ใช้ตัวเดิมค่ะ Bahama Mama
Come back home and it don't feel the same.
Words on two page for you, and you never knew my name.
เสร็จแล้วนะคะก็ใช้พู่กันที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อย เกลี่ยอีกทีนึง เพราะเราไม่ได้ต้องการที่จะหน้าเป๊ะไปโรงเรียนอยู่แล้วใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อมานะคะก็ไล่จมูกนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าเด็กๆเนี่ย การที่มีแบบปลายจมูกแบบเรียวเล็กเนี่ยมันจะดูน่ารักนะคะ ก็ใช้พู่กันนี้เลยแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ อี สี่ศูนย์ แตะสีขึ้นมานะคะ ทาตรงปลายด้านข้าง ลากตรงลงมา นี้ จากนั้นก็เกลี่ยลง หลังจากที่เรา shading จมูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่าไม่ต้องเยอะ อ่ะ เริ่มไม่เยอะไม่เยอะนี่คือหลายขั้นตอนมากแล้วเนาะ อ่ะ เรามาปัดแก้มกันดีกว่านะคะ ตัวที่จิ๋วใช้ปัดแก้มเนี่ยก็เป็นตัวที่ใช้กับเปลือกตานะคะ นั่นก็คือ Justify My Love เป็น Blush On ค่ะ ของ Too Faced เด้อ ไซส์เล็ก น่ารัก น่ารัก นี่นะคะ แปรงที่ใช้ก็ใช้แปรงที่มันค่อนข้างเล็กหน่อย เพราะว่าน้องๆเนี่ยยังแบบหน้าเล็กๆอยู่ใช่ไหมจิ๋วจะปัดหน้าแก้มเท่านั้นนะคะ เพื่อให้มันดูแบบเด็กๆ เราจะไม่ได้แบบ เป็น shading แสงงงแสงเงา อย่างนี้มากมายนะคะ ผ้าเยอะว่ะ อันนี้ต้องเบามือนิดนึงนะคะ เพราะว่าสีเขาชัด อ่ะ จากนั้นนะคะ แล้วก็ลง จุ๊บ อย่างนี้ ไว้
There's a girl who understands like the back of her two hands. And she's all you need to know. 'Cause you search for years, but you lose everything you find.
ระวังนะคะหนูๆ ระวังจะเป็นแก้มลิง เราต้องแบบว่าค่อยๆเบาๆมือ แต่งหน้าเบานี้จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเลยนะ แบบเคยชินกับมือหนักไง แค่แบบโอ๊ยแก้มละเลื่อ หนูเป็นแบบคนผิวดีกินมะเขือเทศเยอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พอแล้วนะคะ ต่อมาก็ขอหน้าวิงนิดนึงนะคะ ก็เลยจะใช้นี่ค่ะ หน้า Tribulation นะคะ เป็น shimmer อ่ะ นี่ อย่างนี้เลย แต่ว่าเราจะลงแค่เล็กน้อยเท่านั้น เราก็ทำการปัด shimmer เล็กน้อยจ้ะ ไฮไลท์นิดนึง ใช้แปรงที่แบบเล็กๆนะคะ
Clothes and her cooking down on the stove.
ตรงนี้
You see her face in everyone you pass.
ท่องเอาไว้เบาๆ เบาๆ อย่าหนัก อืม นี่ย้อนวัยอยู่ ย้อนวัยอยู่ เสร็จแล้วนะคะ ต่อมา ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันเลยค่ะ เราบอกแล้วว่าเราทำให้น้องๆมหาลัยนะคะ น้องๆที่กำลังเรียนมัธยมเนี่ย ก็แต่งบางๆนะลูก แบบว่าดัดขนตาอะไรเงี้ยก็อาจจะยังไม่ต้อง มาสคาร่งมาสคาร่าอย่างเงี้ย อย่าหนาจนเกินไปนะ ถ้าจะปัดนะ ขนตากันเลยค่ะ ตัวที่จิ๋วจะใช้ปัดขนตาในวันนี้นะคะ จิ๋วใช้ของลังโคมแล้วกัน นี่ พี่บอกให้หนูปัดเบาๆ แต่พี่เล่นใช้ตัวนี้เลยนะ เป็นพิเศษ พี่ขนตาน้อยค่ะ ก็เลยแบบว่าถ้าใช้แบบบางๆเงี้ย เดี๋ยวหนูๆอาจจะไม่เห็นเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมา นี่แหละสำคัญพี่ว่านะ เด็กๆ หนูๆ เนี่ย การที่แบบเรามีริมฝีปากอันอวบอิ่ม แล้วก็ดูน่าจุ๊บเนี่ย จริงๆ ไม่ต้องแต่งคงแต่งคิ้วแต่งตาอะไรมากมาย แค่ปากเนี่ยดูน่ารักก็พอแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่พี่จะใช้ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบอ่อนๆ บางๆ ไม่เข้มมากนะคะ แต่ว่าทำให้ปากดูน่ารักแน่นอน นั่นก็คือตัวนี้จะเป็นของ เซเว่นที นะคะ ที่ชื่อว่า Berry Crush Lip Stain ค่ะ เป็นอย่างนี้ ซึ่งด้านหนึ่งเนี่ยหัวเขาจะเป็นเมจิกนะคะ แล้วก็ด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นลิปมัน เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้สีชมพู อืม ทาด้านในค่ะ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีริมฝีปากที่เข้มไป อาจจะแบบปากแดงมากนะคะ เทคนิคก็คือใช้คอนซีลเลอร์เนี่ยเกลี่ยได้ ถ้าแบบอยากปากจูบุเหมือนเกาหลีนะ ก็ให้ลบขอบปากนิดนึง ใช้คอนซีลเลอร์ลบ จากนั้นนะคะจิ๋วก็จะใช้ Melted จาก Too Faced ค่ะ ไอ้ แล้วก็ เขียนลงมาด้านล่างนะคะ เอาแค่ตรงกลางพอ อันนี้เราก็เขียนด้านบน
There's a girl who understands like the back of her two hands. And she's all you need to know.
จากนั้นค่ะ นี่เลย
Search for years, but
ใช้ลิปกลอส แบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นของ Dior ค่ะ
I'm the lack of answers, and you come back home and it don't feel the same. Well, I've bled words onto page for you, and you Never knew my name.
เสร็จแล้วนะคะนี่ก็เป็นลุคที่น้องๆนะคะสามารถแต่งไปเรียนได้ไม่ว่าจะเป็นน้องที่เรียนมหาวิทยาลัยนะคะหรือว่าจะเป็นน้องๆที่อยู่ในวัยมัธยมอยู่แต่ว่าอันนี้แนะนำให้แต่งไปเรียนพิเศษดีกว่าอย่าเพิ่งแต่งไปโรงเรียนเลยเพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันอาจจะแบบโดนคุณครูดุได้นะคะอาจจะผิดกฎของโรงเรียนนะคะเอาแบบที่เหมาะสมกับกฎของโรงเรียนแล้วก็เหมาะสมกับวัยของน้องๆนะคะเดี๋ยวพี่ไปเซ็ตผมแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันว่าลุคทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลุคนี้ไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมคะสำหรับน้องๆที่กำลังเรียนมหาลัยนะคะก็สามารถแต่งไปเรียนได้หรือว่าน้องๆมัธยมนะคะก็สามารถแต่งลุคแบบนี้เนี่ยไปเรียนพิเศษได้เหมือนกันนะคะสำหรับใครที่อยากได้ลุคไหนนะคะสามารถบอกจิ๋วได้ในแฟนเพจเลยค่ะหรือว่าจะคอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะจิ๋วเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่านคอมเมนต์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันสำหรับคลิปนี้นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะคะกด subscribe กันด้วยที่ rubsarb Production นะคะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันด้วยนะคะแล้วเจอกับจิ๋วได้ใหม่ใน Classmetic อาทิตย์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Your girl.